ที่พี่ประเมินมาตลอดเวลา ว่าเอ็งพัฒนาการของความเป็นศิลปิน เพิ่มขึ้นมากน้อย
ได้ที่ได้ทางยังพี่น้องเดี๋ยวเขาจะพา เดี๋ยว สวัสดีค่ะพี่น้องปอไปสุขุสุขคนนะจ้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกับแม่แพรวาคนเก่าคนเดิมอีกแล้วจ้ะพี่น้องมื้อนี้สิพามากิน ขนมจีนจ้ะพี่น้องเฮ็ดเองกับมือเลยจ้ะพี่น้อง สามสี่ก้อนจัดเลยไปพี่น้อง ก็สิพากินโหดเด้อมื้อนี้ไปหิว มื้อนี้พี่น้อง เดี๋ยวแม่แพรวาสิพามากิน น้ำยาขนมจีน เฮ็ดเองกับมือเลยจ้ะ บ่ได้เฮ็ดปลานิ่นเด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดปลากระป๋อง แซ่บๆอีหลีจ้ะพี่น้อง อ๋อ น้องก็สิให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เป็นหมอเลยจ้ะพี่น้อง มื้อนี้พี่น้อง เอาหวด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  พี่น้อง ปาด ฮะ นี่พี่น้อง น้ำยาข้นๆเลยจ้ะพี่น้อง เน้นน้ำนะพี่น้อง อ๋อ อืม มาเด้อผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวแลงข้าวง่าย นำกันจ้ะพี่น้องมากินนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง คุณน่ะพี่น้อง บ่ต้องใส่พริกเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่า ใส่เผ็ดแล้วจ้ะพี่น้อง อืม มีบักถั่วหั่นลงไปจ้ะพี่น้องแล้วก็ ผักกะหล่ำจ้ะพี่น้อง ผักชีลาวจ้ะพี่น้อง ขาดบ่ได้เด้พี่น้อง เด็ด อันนี้ผัก ผักข่อย <laughs> ผักคุณตูจ้ะพี่น้องผักคุณตูหรือผักอีตูจ้ะพี่น้องบ้านเฮาเด้อ มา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  ขาดเพิ่นบ่ได้เด้ ว่าเราค่อยเอ็น คิดฮอดเราอยู่เอ้า นี่พี่น้อง จวดจวดนำกันเด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้ พี่น้องมาเด้อมาเด้อ มามาจ้ะพี่น้องอย่าเว้าหลายใหญ่ห่างข้อยสิพาเจ้ากิน อืม พาเจ้าหูดเส้นจ้ะพี่น้อง อืม อืม แซ่บๆเลยพี่น้อง
กุ้งผัดไหลบัวห้าร้อยห้าสิบบาทของแค่บวจานโอน
อืม
แล้วก็แจ้งราคา
กุ้งผัดไหลบัว จานละห้าร้อยห้า
อืม
แซ่บมาก
มาเด้อมาเด้อ
น้ำต้องมา
อืม
สู้ผู้ทุกคน
ของมัก อืม เด้อกลืนน้ำลายเด้อ มาจ้าตำกัน อืม แซ่บๆพี่น้อง อืม อืม ซูนบักพริก <laughs> อืม มันรวมได้ เลือด มาจากคุณจันท่าบุตรชิม มากินขนมจีนเด้อ คุณพี่จันทา อืม
ใครที่รู้ว่าสัตว์ประหลาดที่นักกินกดสิบล้านบาทนี่คืออะไรที่มีรางวัลให้ครับ คอมเมนต์มาครับเขาตอบถูกเดี๋ยวจะโอนไปให้สี่แสนล้าน ยู เอส ดอลลาร์ นี่ครับมันดูเหมือนจะเป็นผลไม้เลยนะ
เลิศ แซ่บบ่ล่ะแตงไตปลา
กินน้ำยาป่าเนาะ
เดี๋ยวสิห่อไปฝากเด้อมื้ออื่น
เราใช้วัตถุดิบเป็นปลากระป๋องเนาะพี่น้องตอนนี้ ครับผมเป็นปลากระป๋องแล้วพี่น้องได้วันนี้นะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะห่อไปฝาก อืม ข้อยกินเบิดเข่งหนึ่ง <laughs> อ๋อ ตอนแรกบ่ แกงไตปลาก็แซ่บคือกันน่ะ กับขนมจีน มื้ออื่นก็กินคือเก่าเนาะมื้ออื่นน่ะ อืม มาจ้าจานสุกอีสานไทโซ่ มากินนำกันจ้า แซ่บๆนะมื้อนี้
อ๋อ อ๋อ ตอนแรกว่ะ
เดี๋ยวมื้ออื่นห่อไปฝากด้วยพี่ออน
ปลาแซ่บที่กัน
พรุ่งนี้ไปทำงานก่อน มื้อนี้เขากินไว้เป็นเข่งละ
เตาเนาะ
อืม
ตาบอล ตาบอล
มาจ้าจ้าสุอีสานไทโซ่
ตาบอล
แซ่บๆจ้าอาบอน มาแม่
เป็นไดแม่
น้ำลายแตกอ่ะ
เป็นไดแม่ปุ้งสบายดีบ่
พ่อไปฝากแล้วพี่อ่อน พรุ่งนี้ไปทำ
แม่ปุ้งสบายดีบ่ น่าอร่อยจังจ้ากินด้วยจ้ามาจ้า ข้าวหอมข้าวใหม่นะจ้ามาจ้า แซ่บๆจ้า พอกินเบิดจะเข่งหนึ่งเลย
เป็นเขา
<laughs> บ่มีสิทธิ์จอยน้ำเขาดอกมือนี่
น่าอร่อยจังจ้ากินด้วยจ้ามาจ้า ข้าวหอมข้าวใหม่นะจ้ามาจ้า แซ่บๆจ้า
บ่ได้มีสิทธิ์จอยน้ำเขาดอกพี่น้อง เอาก็สร้างมันเนาะ เพื่อคลิปเลี้ยวจัดไปเลยพี่น้อง อืม ได้ตอนใดก็สร้างมันดอก ขอให้ได้กินก่อน <laughs> แม่นบ่ ต้องคือคือข่อยบ่จะว่า ยังยาย กินหลายๆซะ <laughs> ไปตรวจร่างกายแห่งบ่ผ่านอยู่พี่น้อง ร่างกายบริษัทเนาะเพิ่นตรวจให้ฟรี เผอิญว่าเพิ่นให้งดอาหารอาหารแซ่บนำพี่น้องเบิ่งดู ขอละทำใจลำบาก งดอาหารของหมักของดองแป้ง อืม มีแต่แนวแซ่บๆงดเด็ดจังไหนเนาะ เป็นต้ม เขาเรียกว่าอย่างนมจีนข่อยแห้งมัก อย่างที่มันเป็นเส้นน่ะข่อยมากมากเลยพี่น้อง บ่กินข้าวก็ได้ ยายอ่อนไปใส่แล้วไม่ยายอ่อน ก็ไปใส่ยายอ่อน
ก็มีแล้ว
ฮะ <laughs> อืมพี่น้อง กินจะสิเบิดอีหลี กับไงหนึ่ง มา ทำไมเป็นแปลกๆ <laughs> ทรงผมบ่ อ้าวบ่ <laughs>
ตกฝนตกนิดหน่อย อ่า
ถ้าฝนไม่ตกแล้วมันก็
อ่า
กินอยู่คนเดียวเลยคน
อ่า กินแล้ว
ไลฟ์สด
กินคนละช่องกัน
คนละช่อง
เอาคนละช่อง
เพื่อนบ้านพี่น้อง เพิ่นทักทายยามแลงจ้ะพี่น้อง บ่เอิ้นก็บ่ได้เนาะธรรมเนียมของคนไทยต้องเรียกกันจ้ะพี่น้องอืมกินบ่กินก็จังหวัดเนาะ มื้อนี้ก็หยุดจ้ะพี่น้องลักลาพักร้อนจ้ะพี่น้อง ฝนก็ตกดีดีทั้งบ้านเฮาตกดีบ่พี่น้อง มาตกหม่องที่เขาเจ้าบ่เฮ็ดนานั่นแหละ หม่องเขาเฮ็ดนาบ่ตกดอกพี่น้อง
ดีไหม คนติดตามเยอะมากเลย
ใคร อ๋อ บอกก่อนคือว่าติดตามก่อนนะ <laughs> ก็สร้างคน คนสองคนก็กินไล่สดคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เขาเรียกว่าอะไร กิจวัตรประจำวัน หรือเฮ็ดหยังก็สร้างที่มันบ่น่าเกลียดหรือว่า เอ่อเผยแพร่ได้นะก็คือเฮ็ดไปโลดพี่น้องบ่ต้องอายมันดอก ข้อยก็บ่อาย อายทำไมคนเยอะแยะ แม่นบ่ บ่ออกครับ บ่ใหญ่เลยเสีย ออกครับ จ้าเอ๋ ป้าพี่น้องเบิ่งข่อยกิน มื้อนี้ก็พามากินข้าวแลงข้าวง่ายก็คือแบบบ่แม่นข้าวแลงดอกก็คือเป็นขนมจีนเนาะพี่น้องเป็นเมนูขนมจีนมาเด้อจ้ะพ่อใหญ่หน่อย กินฮอดหลาย เจ้าไปเกษียณทางใด ไปแผ่แว่ทางใดอ้าย คิดฮอดอยู่เด้ออิตาเลียนคิดฮอดอยู่อืม <laughs> มาจากพี่ไรคนสวยมากินขนมจีนน้ำกันจ้ะพี่น้องมามามา กินเบิดแล้วล่ะ บ่มีท้องใส่หรอก เฮ็ดขนมจีนน้ำยาปลาน้ำยากับปลากระป๋อง แซ่บๆมาจากพี่คุณพี่เต้ยอยู่เพื่อนไกลๆกันฟ้าลงมาเด้อ อยากกินน่ะ <laughs> มามามา เดี๋ยวมีสินค้าจะหลังไมค์นะคะคุณพี่ไล คนสวย <laughs> ไล่สดไปนั่งขายของไปนั่งพี่น้อง กาด พักข่อยก็กินจนสิเบิด เสียดายนะมัน เดี๋ยวยังกินแรงเนาะพี่ไล่ อืม เดี๋ยวยังกินแรง มาค่ะคุณสิริพิมพ์ กินฮอดเด้ออยู่บ้านเฮาน่ะ เป็นจังได ลูกชิ้นลูกชิ้น <laughs> ข่อยอิ่ม ก็ใส่ลูกลูกชิ้นถุงหนึ่งน่ะ สดเป็นตาแซ่บมามามาแซ่บอีหลี เสียดายน้ำมันเด้ เดี๋ยวยังกินแรง อยู่สาคนอยู่บ้านเนาะได้กินแกงเห็ดอืม <laughs> จ้าขึ้นหอดคือกัน สบายดีทุกคู่ทุกคนเนาะ สมัยนี้มันบ่ได้คือสมัยก่อนเนาะที่ว่านู่นนี่นั่นที่คิดฮอดบ้านแล้วบ่ได้เห็นภาพบ้านเฮาเนาะเดี๋ยวนี้เลี้ยวมันเข้าถึงพี่น้อง เข้าถึงเบิดทุกอย่าง สิกินฮอดหรือว่าช่วงฝนตกมื้อนั่นมื้อนี่ฮู้จักเบิดจ้ะพี่น้องอืม เพราะฉะนั้นเฮาอยู่ไสเฮาก็ ฮู้เบิดว่าเวลานี่ฝนตกหรือว่าแดดออกหรือว่าเห็ดออกอืม ฮู้เบิดทุกอย่าง บ่ต้องโทรบ่ต้องโทรหาอันญาติพี่น้องก็ได้จ้ะพี่น้องเพราะว่าเฮาเบิ่งหมู่เดียวกันจ้ะพี่น้องในไลฟ์สดหรือว่า ในคลิปเรียวฮู้จักเบิดว่าเหตุการณ์อยู่บ้านเฮาเป็นจังไดอืม หรือว่าทางบ้านเบิ่งเฮาจังซี่พี่น้อง กิจวัตรประจำวันก็พูดถึงก็ดีเนาะ ได้เงินบ่ได้เงินก็เฮ็ดไปเพราะว่ามันเหมือนการสื่อสาร เอ่อให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนำว่าเออเฮาอยู่กินเป็นจังไดเพิ่นสิได้บ่ต้องเป็นห่วงอิหยังสิจ้ะพี่น้องเนาะ แล้วเฮาก็เบิ่งแล้วเออรู้สึกดี ทางบ้านเฮาก็ได้สื่อสารมาจังซี่พี่น้อง <laughs> แม่น <laughs> เฮ็ดไปพูดถึงน่ะคนอยู่บ้านน่ะ เป็นแต่เฮ็ดกว่าคนอยู่กรุงเทพเด้พี่น้องเพราะว่าทงไฮ่ทงนามันเป็นตาทายต้นหมอกต้นไม้หนานั่นหนานี่เป็นตาทายอีหลีแต่พี่น้องเพราะว่าอยู่กรุงเทพมันก็จักสิไปทายไส นอกจากสิทายกินเมนูกินอย่างเดียวเมนูย่างไปเฮ็ดงานอย่างเดียวจังซี่พี่น้องบ่ได้มีเหตุการณ์หยังที่แบบว่าให้เบิ่ง คืออยู่บ้านเฮาเนาะอืม ส่วนมากมันเป็นตะทายอยู่บ้านเฮาน่ะ เอา สมมาภาคขั้วแล้วจ้ะพี่น้อง แม่แพรวาที่ขอจบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้แม่แพรวาเลยเด้อจ้า สวัสดีค่ะ เอาพ่อทำไมแม่ไม่ขึ้นอ่ะ ไปไหนละ อันนี้นี่ ใครรักกินหลายอีหมู <laughs> มันอ้วน